คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคายที่ฟังแล้วคุณอาจจะไม่สบายหู ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เพราะว่าอาจจะงงได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากโคตรเด๋อไทยแลนด์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เคเบิลเป็นผู้ป่วย HIV แต่เคเบิลสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพราะว่าทานยาตามที่แพทย์สั่งมาตลอด และก็หมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ตัวของเคเบิลนั้นมีอาชีพเป็นชาวนา และในทุกๆวันเคเบิลก็มักจะทำนาอยู่เป็นประจำ แล้วก็เคเบิลก็จะเป็นคนทำเองทั้งหมด ไม่ว่าจะหว่านข้าว ไถนา หรือว่าเกี่ยวข้าว จนวันหนึ่ง ขณะที่เคเบิลกำลังไถนาอยู่นั้น เคเบิลก็ได้รู้สึกมีอาการเจ็บหน้าอก และไอออกมาเป็นเลือด เคเบิลจึงได้ไปโรงพยาบาล Admit Discharge อาการสำคัญมีอาการเจ็บหน้าอก และไอออกมาเป็นเลือด ประวัติการเจ็บป่วยปัจจุบัน ก่อนมาโรงพยาบาล 30 นาที ผู้ป่วยมีอาการเจ็บหน้าอก และไอออกมาเป็นเลือด หน้า Discharge Summary Principal Diagnosis Cryptococcal Meningitis Comorbid Pulmonary Tuberculosis AFB Positive และ HIV Disease ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นแพทย์วินิจฉัยว่า HIV Disease พร้อมกับโรคติดเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องรู้ด้วยนะว่าโรคไหนโรคไหนเป็นโรคติดเชื้อบ้าง เพราะว่าทั้ง Cryptococcal Meningitis และ Pulmonary Tuberculosis เนี่ยต่างก็เป็นโรคติดเชื้อทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเราควรจะไปสอบถามแพทย์ดูด้วยว่าโรคติดเชื้อที่เกิดเนี่ยโรคติดเชื้อเนี่ยมันเกิดจาก HIV disease หรือไม่ เพราะทุกคนนะครับก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า HIV disease เนี่ยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเสียหายไปหมดนะครับ มันก็จะทำให้เกิดโรคนู่นนี่นั่นง่ายไปหมดเลย แนะนำนะครับว่าให้ไปสอบถามแพทย์ดูว่า HIV disease ทำให้เกิดโรคติดเชื้อพวกนี้หรือเปล่า โอเค หลังจากการสอบถามแพทย์แล้วนะครับ แพทย์ก็ได้บอกมาว่าโรคติดเชื้อ Cryptococcal Meningitis และ Pulmonary Tuberculosis เนี่ยเกิดจาก HIV disease อันนี้ถามแพทย์มาแล้วนะ โอเค งั้นเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า รหัสแรกนะครับที่เราจะมาเปิดกันก็คือ Cryptococcal Meningitis เลือกคำหลักมาเลย เอาเป็น Meningitis นี่แหละ แล้วก็เปิดลงไปก็จะไปเจอ Cryptococcal ง่ายไหม ก็ได้รหัส B45.1 เป็นกิจนะครับ แล้วก็ G02.1 เป็นดอกจันได้ 2 รหัสเลยฮะ เพื่อความมั่นใจเราลองไปเปิดเช็คดูนะครับ B45.1 คืออะไร Cerebral Cryptococcosis นะครับ แล้วก็มันมีคำอธิบายข้างล่างอยู่นะครับว่าเนี่ย Cryptococcal Meningitis เป็นกิจ แล้วก็ให้ G02.1 เป็นดอกจันทีนี้เราก็เชื่อได้ละ เพราะฉะนั้นนะครับ Principal Diagnosis Cryptococcal Meningitis เราจะให้รหัส B45.1 ตามด้วยรหัส G02.1 ร่วมด้วยนะครับ เห็นไหมต่อไปนะครับ รหัสที่เราจะไปหาไม่ใช่ Pulmonary Tuberculosis นะครับ แต่เราต้องไปหา HIV Disease ของ Cryptococcal Meningitis นะครับเพื่อนๆ อ้าวทำไมล่ะ เพราะว่าเราได้ไปสอบถามแพทย์มาแล้วนะครับว่า HIV อ่ะทำให้เกิดโรคติดเชื้อทั้ง 2 โรคนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปเราต้องไปหารหัส HIV disease ของ Cryptococcal Meningitis โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิด HIV disease นะครับ โอเค เริ่มจากเปิด Human Human แล้วไปที่ไหนครับ Immunodeficiency Virus นะครับ เห็นไหมมันเป็น HIV พอดี เห็นไหม IV เห็นไหมตามด้วย resulting in resulting in แปลว่าอะไรครับ resulting in แปลว่าทำให้เกิดทำให้เกิดนะครับ เห็นไหมมันก็เรียงมาเรื่อยๆครับ HIV ทำให้เกิดทำให้เกิดอะไรต่อไป นี่ครับ โรคติดเชื้อก็คือ infection เห็นไหมมันก็เรียงมาเรื่อยๆ ต่อไปเป็น fungus fungus มันคืออะไรครับ มันคือเชื้อรา เพราะว่าถ้าเราลองเปิดดูนะครับ เราจะไม่เจอ Cryptococcal meningitis เลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่า Cryptococcal meningitis อ่ะ มันเป็นโรคติดเชื้ออะไร มันเป็นเชื้อโรคประเภทไหนครับ fungus แปลว่าอะไรครับ fungus แปลว่าเชื้อรา มันจะให้รหัส B 20.5 หรือจะเป็นอีกคำหนึ่งก็คือ mycotic ก็ได้ครับ mycotic ก็เป็นเชื้อราเหมือนกัน ได้รหัส B 20.5 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ล็อกรหัสไปเลยว่า HIV disease resulting in สำหรับเชื้อราจะเป็น B 20.5 เพราะฉะนั้นเราลองไปเปิดเช็คดูก่อนนะครับ B 20.5 ก็คือ HIV disease resulting in other mycoses เอาเห็นไหมได้ละ เพราะฉะนั้นรหัสต่อไปนะครับ ที่จะเป็น HIV ของ Cryptococcal meningitis เราก็จะได้รหัส B 20.5 โอเค เห็นไหมได้ละ ต่อไปเราก็จะไปเปิด Pulmonary Tuberculosis AFB positive กัน เราจะเริ่มจากอะไร อ่ะ เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า AFB positive นั้นหมายถึงอะไรนะครับ AFB positive เอาเป็นว่า AFB นะครับ ก็คือ acid fast bacillus มันก็คือการเก็บตัวอย่างจากเสมหะนะครับ เพื่อมาตรวจหาเชื้อวัณโรค เห็นไหมง่ายๆ ก็คือการเก็บเสมหะมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ลองไปเปิดดู เริ่มเปิดจาก tuberculosis หรือ tubercular นะครับ แล้วไปตรงไหน ไปที่แน่นอน pulmonary แล้วไปตรงไหนอีก ไปตรงนี้ครับ confirm by confirm by ก็หมายถึงยืนยันด้วย เห็นไหมยืนยันด้วย ด้วยอะไร นี่ครับ sputum microscopy with or without culture ได้รหัส A15.0 เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆก็คงจะงงนะครับว่ามันแปลว่าอะไร งั้นเรามาแปลกันทีละคำเลยนะครับ ก็คือ confirm หมายถึงอะไร ยืนยันด้วย by sputum ก็คือผลการตรวจเสมหะเห็นไหมครับ ยืนยันด้วยเสมหะ microscopy คืออะไร มันก็คือการใช้กล้องจุลทรรศน์ With or without culture หมายถึงอาจมีหรือไม่มีการเพาะเชื้อก็ได้ นั่นหมายถึงว่ามันคือการตรวจวัณโรคครับ โดยยืนยันด้วยการผลการตรวจเสมหะ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ ซึ่งอาจมีหรือไม่มีการเพาะเชื้อก็ได้ โอเค ตามนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ได้รหัส A15.0 ลองไปเปิดเช็คดูก่อนนะครับ A150 คือ tuberculosis of lung confirmed by sputum microscopy with or without culture ได้ละ A150 เพราะฉะนั้น รหัส pulmonary tuberculosis AFB positive เนี่ยเราก็จะได้รหัส A15.0 โอ้ยเห็นไหม แต่ก็ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆ เราต้องไปหาอะไรอีก หา HIV disease ของอะไร ของ pulmonary tuberculosis เมื่อกี้ เพราะว่ามันมีโรคติดเชื้อ 2 โรค เพราะว่าโรคแรกเราหาอะไรไปแล้ว เราหา cryptococcal meningitis ไปแล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาหา HIV disease ของ pulmonary tuberculosis นั่นเอง อ่ะ เรามาเริ่มเปิดเหมือนเดิมเลย เปิด human immunodeficiency virus เห็นไหมตามด้วยอะไร resulting in ทำให้เกิด ตามด้วย infection ติดเชื้อ อ่ะทำให้เกิดโรคติดเชื้อ โรคอะไร โรค tuberculosis อ่ะ tuberculous เห็นไหมได้รหัส B 20.0 เราลองไปเปิดเช็คดู B 20.0 คืออะไร HIV disease resulting in mycobacterial infection เห็นไหมเราก็ได้แล้วทีนี้ได้ B 20.0 อ่ะ แต่มันจะมีคำอธิบายอยู่นะครับข้างล่างว่า HIV disease resulting in tuberculosis นะฮะก็ชัดไปกันใหญ่เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ รหัส HIV disease ของ pulmonary tuberculosis เราก็จะได้รหัสอะไร B 20.0 จบยัง จบยัง จบเลยก็ได้ แต่ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 เพราะเราลืมดู guideline ไป อ่ะ ทีนี้เราลองไปเปิด guideline ของ HIV disease กันดูดีกว่า เกณฑ์การให้รหัส HIV disease บอกไว้ว่า ถ้าแพทย์วินิจฉัยนะครับว่ารับไว้รักษาโรคแทรกซ้อนของโรค HIV หลายโรค นั่นก็คือโรคไอ pulmonary tuberculosis กับอะไร cryptococcal meningitis นั่นก็คือเหมือน2โรคขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ เช่นการติดเชื้อหลายชนิด ให้ใช้ B 20.7 HIV disease resulting in multiple infection เป็นการวินิจฉัยหลัก และให้รหัสของการติดเชื้อแต่ละชนิดเป็นการวินิจฉัยร่วม เห็นไหมอันนี้ผมยกมาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันมีเยอะกว่านี้จริง แต่ว่าเราจะไว้เฉพาะเคสนี้เท่านั้น โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะทำยังไง มันก็หมายความว่าในเฉพาะที่เป็น B20 นะครับ จะมีได้แค่รหัสเดียวเท่านั้น เห็นไหมแต่ B20 ของเรามีกี่รหัส มี 2 รหัสก็คือ B20.5 และ B20.0 เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็รวมมันให้เป็น B20.7 แล้วเอาขึ้นไปเป็นรหัสหลักนั่นเอง เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาจะเป็นยังไงครับ ก็จะเป็น B20.7 ไปเป็นรหัสหลักนั่นเอง งงไหม ไม่งงหรอกเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นจาก Discharge Summary นะครับ เราจะได้รหัส B20.7 เป็นรหัสหลัก และร่วมด้วย B45.1 G02.1 และ A15.0 เห็นไหมโอ้โห นานนะเนี่ย นานเลย จริงๆ โอเคครับ เพราะฉะนั้นครับ หลังจากรักษาหายดีแล้วนะครับ เคเบิลก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามเดิม ทานยาตามที่หมอสั่งเหมือนปกติ แล้วเรานะครับก็จะเอาใจช่วยให้เคเบิลนะครับผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปให้ได้ นิทานเรื่องนี้ครับสอนให้รู้ว่าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ก็จริงครับ แต่เราสามารถเลือกที่จะเป็นได้ในแบบที่เราต้องการ จะเป็นอะไรก็ช่างครับ ขอให้เป็นคนดีก็พอ โอเค แล้วสำหรับ Coder Case ในรายการโคตรเด๋อไทยแลนด์ในวันนี้ สวัสดีครับ